สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A31 นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียมสแกนนิ้วได้นะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค อันนี้เช็คระบบทัชสกรีนนะคะ อันนี้วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้ มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะวาดไปเลย นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดีพิกเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือ
อันนี้จะเป็นเบอร์ที่หนูสมัครให้เบอร์จากเครื่องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านของไลน์
นี่นะคะ
เป็น
สแกนนิ้วได้นะคะ
SUN แล้วก็ตัวต่อมาพิมพ์เล็กหมดเลย SUWANI แล้วก็ CH
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
H
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใส่เบอร์